สวัสดีครับพี่น้อง กิ่งตอนผักหวานป่าที่ท่านมองเห็นอยู่นี้นะครับ เป็นกิ่งตอนผักหวานป่า พันธ์ุยอดสีทองใบใหญ่นะครับ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ที่พี่น้องได้สั่งจองกันไว้นะครับ ขณะนี้ทางสวนนะฮะผักหวานป่าผอ.ป๊อกอำเภอบ้านหมอ จังหวัดสระบุรีนะฮะก็ได้เริ่มนะครับได้เริ่มทยอยนะฮะจัดส่งพี่น้องนะฮะหลังจากที่เรารอน้ำฝนมานะครับ ฝนก็เริ่มตกมาบ้างแล้วแล้วรากก็ออกสวยงามแล้ว เพราะฉะนั้นพี่น้องที่สั่งจองไว้นะครับ เราก็จะจัดส่งนะครับ ตามลำดับคิวจองนะครับ ผมได้เคยกราบเรียนบอกพี่น้องไว้แล้วว่าการที่ทางสวนจะส่งกิ่งตอนไปให้พี่น้องได้นั้น จะต้องให้ได้รากที่สวยงามและแข็งแรงได้มาตรฐาน อัตราการรอดเมื่อนำไปปลูกแล้วจะต้องรอดนะฮะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราถึงจะจัดส่งไปให้พี่น้อง ถ้ารากไม่ได้มาตรฐานเราก็ยังไม่ส่งนะครับ พี่น้องดูนะครับ ตามที่ผมได้คุยกับพี่น้องไว้ว่า รากได้มาตรฐานเป็นยังไง เห็นไหมครับ รากจะขึ้นรอบๆนะฮะของกิ่งเลยนะรากจะขึ้นรอบๆของกิ่งตอนนะครับ ตามที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่งชุดนะครับ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่เราได้นะฮะเตรียมให้พี่น้องที่สั่งจองไว้นะครับลำดับต้นๆนะครับ แล้วจะจัดส่งไปให้นะฮะบางท่านก็มารับเองที่สวนนะครับ แต่ก็ยืนยันเหมือนเดิมนะครับ ถ้ารากยังไม่สวย คิวต่อไปถ้ารากยังไม่สวย เราก็ยังไม่จัดส่งนะครับ ตามที่ผมนัดไว้ว่าประมาณประมาณปลายเดือนกรกฎาคม หรือว่าตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปนั้น เราจะเริ่มทยอยจัดส่ง แต่เนื่องจากว่าที่ผ่านมานั้นฝนตกลงมาบ้างแล้วนะครับ ชุดนี้เป็นชุดแรกนะฮะที่เราจะจัดส่งให้พี่น้องนะครับสำหรับท่านที่จองลำดับต่อไปก็อดใจรอนะครับ ผมขอให้อดใจรอ แล้วเราจะได้กิ่งตอนผักหวานป่า พันธ์ุยอดสีทองใบใหญ่ จากสวนผักหวานป่าผอ.ป๊อกอำเภอบ้านหมอ จังหวัดสระบุรีที่ได้รากที่มี คุณภาพแข็งแรงได้มาตรฐานนำไปปลูกแล้วอัตราการรอดจะสูง นะครับ ตามที่ผมได้กราบเรียนไปว่า รากมาตรฐานนั้น ต้องเป็นรากที่ นะฮะเขียวอ่อนนะฮะเห็นไหมฮะเขียวอ่อนแล้วก็ รากจะต้องขึ้น รอบเลยรอบกิ่งเลยนะครับ ที่กราบเรียนไปแล้วส่วนท่านที่จองในคิวต่อๆไปก็ได้ทุกคนครับนะฮะเพราะเราจองไว้จำนวนมาก สำหรับท่านที่ยังไม่ได้สั่งจองก็รีบสั่งจองกันเข้ามานะครับ แต่มีข้อแม้ว่าท่านต้องอดใจรอนะครับอย่าเพิ่งใจร้อน บางท่าน นะฮะสั่งจองไม่เท่าไรก็โทรทวงแล้วนะครับซึ่งเราไม่อยากจะส่งไปให้ นะครับมันไม่มีประโยชน์อะไรเพราะ เอาไปปลูกก็เสี่ยงนะครับ อาจจะตายได้ นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอชี้แจงพี่น้องนะครับ เตรียมรับกันนะครับกิ่งตอนผักหวานป่าที่พี่น้องได้สั่งจอง นะฮะเห็นไหมฮะ จะต้องเป็นแบบนี้ครับ ถึงจะได้มาตรฐานท่านที่สนใจก็ทักกันเข้ามารีบสั่งจองกันเข้ามานะครับเพราะพี่น้องสั่งจองเยอะคิวก็จะยาวไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่น้องนะฮะที่ให้ความเมตตาและก็ติดตาม สวนผักหวานป่าผอ.ป๊อกอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีสั่งจองกันทุกอย่างเลยนะครับเป็นพันยอดสีทองใบใหญ่ ให้พี่น้องทุกท่านโชคดีมีความสุข นะครับสวัสดีครับ